สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ เรามาอยู่กันที่ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองบางบอนนะครับผม แม่ตะเคียนทองนะครับ ต้นตะเคียนทองปลูก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สามสิบห้านะครับ นี่ครับแม่ตะเคียนทององค์นี้นะครับนี่ มีอยู่สองต้นนะครับเนี่ย ที่นี่นะครับเนี่ยก็เป็นการนำ เอา อ่า ต้นกล้าครับ ของตะเคียนทองเนาะไปปลูกตามหัวไร่ปลายนาหรือ ตามวัดต่างๆนะครับทางนี้ก็ อนุบาลต้นกล้าไว้เพื่อที่จะแจกให้กับคนที่ต้องการนะครับ อ่านะครับ โอ้ขนลุกมากเลยองค์แม่อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราทำการบูชาแม่กันก่อนนะครับ แล้วเราก็มาส่องเลขนะครับว่าวันนี้ อ่าเลขทั้งจากต้นสดนะครับนี่ครับต้นสดทั้งสองต้นนี้นะครับ แล้วก็เลขจากแม่องค์แม่ตะเคียนทองข้างบนเนาะจะได้เลขอะไรนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมพวกเรากันนะครับ เดี๋ยวเราบูชาแม่พร้อมกันนะครับเดี๋ยวท่องนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติบูชาจากมหาราชาสัพพะเสนหาอาหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยเมือศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะสาธุสาธุวันนี้ลูกมีโอกาสได้มาที่แม่ตะเคียนบางบอนนะครับก็ขอให้ ลูกได้รับโชครับลาภไปฝาก เอฟ ซี ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะจุดธูปเลขมงคลหนึ่งเลขนะครับผม สา เดี๋ยวเราจะจุดธูปเลขมงคลนะครับผม อ๋อจุดธูปมงคลกัน นี่ มี คนเขาซื้อปลามาปล่อยนะครับ อันนี้เป็นคลองนะครับผม อันนี้บนไว้เหรอครับ
ไม่ค่ะ
อ๋อซื้อ
ทำบุญ
ซื้ออ๋อซื้อปลาตลาดมาปล่อยเลย
ค่ะหน้าเขียงอะค่ะ
อ๋อ อ๋อ ซื้อปลาหน้าเขียงมาปล่อยเลยนะครับ นี่ อันนี้
ก่อนที่เขาจะโดนเชือด
อ๋อ ผมไม่กล้าปล่อยปลาที่ผมกินไง ผมก็เลยไม่ค่อย เออ ผมจะ
อันนี้หนูก็ปล่อยหนูก็ไม่ค่อยกิน
อ๋อ ผมจะไม่ปล่อยปลาไหล ปลาหมอไทยอะไรเงี้ย ผมจะไม่กิน
อันนี้ปลาดุก
อ๋อ ปลาดุกอะครับอ่าครับ
ใช่
ก็ขออนุโมทนาสาธุให้พี่สองคนด้วยนะครับ นี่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  ปล่อยหน้าแม่ตะเคียนเลย นี่คลองน้ำใสมากนะนี่
ก็ปล่อยบ่อยค่ะ
ครับผมนี่
อยากจะมาด้านนี้ก็ปล่อยบ่อยแล้วก็เอามาปล่อยได้
อ่าแล้วพี่เขาจะปล่อยปลาแล้วนะครับ ก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะครับ เพราะปลาดุกทน นะ ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงเนาะปลาดุกเนาะ พี่เขาปล่อยแล้วนะครับ โอเค อ่า พี่เขาปล่อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดธูปมงคลกันดีกว่านะครับ สาธุขอก็ขอให้เป็น เลขที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ ไปฝากทุกคนนะครับ ในงวดนี้นะครับ สาธุสาธุ นะโมพุทธัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโยเอหิมะมะเอหิมะมะเอหิมะนิมาลาภะลาภาจงมาหาข้าพเจ้า และ เอฟ ซี ของข้าพเจ้าทุกคนด้วยเถิดสาธุเอาละครับ เราก็จุดธูปมงคลไว้ให้กับทุกๆคนนะครับหนึ่งชุดนะครับ เดี๋ยวเราปักไว้ที่กระถางนะครับ ก็ขอให้เป็นเลขที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ คนที่ผ่านมาเนาะ คนที่ดูคลิปเราก็ให้ได้รับโชคไปด้วยนะครับ ธูปมงคลเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไป ดูแม่ตะเคียนข้างบนนะครับเดี๋ยวถ้าสามารถถูเลขได้เดี๋ยวเราจะถูคือที่นี่อยู่ห่างกับ อ่าแม่ตะเคียนพญามนท่าน่ะหนึ่งฝั่งอ่าข้ามถนนมาก็ถึงนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันแต่เนื่องจากแม่ตะเคียนพญามนธาตุเข้าไม่ได้นะครับผมมาสามรอบแล้ว เดี๋ยวจะพยายามมาให้อีกรอบนึงมาให้ให้ได้นะครับ อันนี้แม่ตะเคียนต้นสดนะอุ้ย ทุกคน นี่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  นี่ ศูนย์เก้า เห็นไหมนูนขึ้นมาครับไอตัวนูนนี่ นี่เลขเก้านี่เลขศูนย์ตัวนูนขึ้นมาเลย หรือเก้าเก้า นี่ใครเห็นนะครับนี่ นี่ เห็นไหม เก้าเก้าไหมหรือศูนย์เก้าเนี่ยครับนี่สองตัวเนาะนูนขึ้นมา ของแม่องค์นี้เนาะ อืม จะขึ้นไปยังตำหนักแม่นะครับเพื่อที่จะไป ดูเลขบนตำหนักนะครับว่าจะเห็นเลขอะไรนะครับ สาธุสาธุนี่ นี่คือตำหนักแม่ตะเคียนบางบอนนะครับ องค์แม่ตะเคียนทองบางบอนนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ สาธุสาธุ ใน รูปรูปอ่ารูปหล่อแม่เป็นรูปทองแดงครับ ถูไหมเพื่อนๆอยากให้ผมถูใช่ไหม อ่าครับเดี๋ยวผมจะหาจุดนะครับลอง ถูดูนะครับ เผื่อเลขแม่ เดี๋ยวหาจุด จุดไหนดี กำลังเลงอยู่นะครับนี่องค์แม่นะครับ องค์แม่นี่จะเป็นองค์แม่ที่อ่าตายแล้วเนาะสองต้นอยู่นี่นะครับ แล้วก็มีการปลูกใหม่ที่สองต้นอยู่ด้านล่างนะครับ ก็เป็นแม่ตะเคียนสองพี่น้องนะครับ บริเวณนี้แล้วกันเนาะ อ่า สาธุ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  เดี๋ยวสองจุดแล้วกันนะนะผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเลขจะขึ้นตรงไหนนะครับ มีเลขที่ผมขึ้นตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะถูตรงนี้นะครับเดี๋ยว ให้เลขด้วยนะแม่นะ อืม เพื่อนๆเลขออกแล้วนะครับเลขขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวขอให้ชัดกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ อือ ชัดชัดมากเพื่อนๆเดี๋ยวถูอีกแป๊บนึง นี่ สี่ขึ้นชัดมากเลย ตอนนี้เห็นลางๆเนาะเหมือนสี่หนึ่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองเดี๋ยวเราจะขออนุญาตถูอีกแป๊บนึงนะครับ ชัดแล้วเนาะ เพื่อน เพื่อนมาดูนะครับนี่ เลขขึ้นนะ เป็นสี่นะฮะสี่หนึ่งสองไหม สี่หนึ่งสอง ชัดไหมเพื่อนๆ ผมว่าชัดอยู่นะ อืมแม่ตะเคียนบางบอนนะครับ อันนี้เป็นสี่นะครับ นี่ สี่นะที่ถูกเมื่อกี้นะสี่แล้วก็หนึ่งแล้วก็สองเนาะ ชัดอยู่นะ สาธุสาธุแม่เนาะ นี่ ที่แรกเราถูตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้แล้วเลขมันไม่ไม่ค่อยขึ้นนะครับ อืม ผมก็เลยมาถูตรงนี้แทนเนาะ ตรงนี้ขึ้นเป็นสี่นี่ชัดเลย นี่ เนาะ สี่หนึ่งสองนะครับนี่สี่หนึ่งสองตรงนี้เนาะ สาธุสาธุนี่ ตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับนี่ ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูเลขเราเอาเลขนี้เนาะแล้วก็รูปเลขจากธูปมงคลข้างล่างนะ สี่หนึ่งสอง นะ ชัดอยู่เนาะ เพื่อนๆว่าไง นะครับนี่แม่ตะเคียนบางบอนเนาะ อ่า สา เดี๋ยวเราไปดู ธูปมงคลกันนะครับว่าวันนี้ธูปมงคลที่เราจุดไว้ จะได้เป็นเลขอะไรนะครับมาได้นะครับแม่ตะเคียนบางบอนที่นี่จะเปิดให้ทุกวันนะครับ แปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ แต่ถ้าใครจะไปแม่ตะเคียนตรงพญามณฑาเนี่ยต้อง ต้องเสี่ยงดวงกันนิดนึงเพราะว่าเขาจะเปิดปิดตามเวลาที่พ่อค้า อ่าตามแม่ค้าแม่ค้าขายข้าวแกงเขา อ่าเขาขายอยู่นะครับซึ่งบางทีอาจจะเที่ยงอาจจะปิดแล้วหรือบางทีเขาไม่มาขายเขาก็จะเขาจะไม่เปิดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ก็ต้องเสี่ยงดวงนิดนึงสำหรับแม่ตะเคียนตรงพญามณฑาเนาะส่วนแม่ที่บางบอนนี่ก็จะเปิดทุกวันนะครับผมแม่ตะเคียนทองนะมีทั้งแม่ที่เป็นต้นอยู่ด้านบนเนาะเป็นขอนแม่เนาะแล้วก็แม่ที่เป็นต้นสดนะครับทั้งสองต้นเนาะนี่ ต้นที่หนึ่งนะครับ แต่ต้นที่สองเมื่อกี้เห็นแล้วต้นนี้ที่เราเห็นนูนเก้าเก้าแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูต้นที่สองมั่ง ในระหว่างที่รอธูปมงคลออกนะครับ สาธุสาธุแม่เนาะ ธูปออกแล้ว ดูธูปก่อนดีกว่าเนื่องจากลมแรงนะครับซึ่งว่า ถ้าลมแรงเนี่ยก็ธูปอาจจะลมได้เนาะ อ่ะธูปออกครบแล้วนะครับดูซิจะเห็นเลขอะไร อืมอุ้ย เลขวันนี้ที่เราจุดนะครับเห็นเป็น สามหนึ่งห้า เอาละ สามหนึ่งห้านะครับ ใครสนใจนำเลข แม่ตะเคียนบางบอนนะครับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ นะครับสามหนึ่งห้านะครับ เลขชัดเจนนะ เดี๋ยวเราจะ องค์นั้นได้เก้าเก้าหรือศูนย์เก้าแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูองค์นี้เนาะ ส่องที่องค์ต้นสดกันบ้างนะ ว่าจะเห็นเป็นเลขอะไรนะครับ อืม เหมือนเลขเลย ทีแรกนึกว่า เดี๋ยวนะเพื่อนๆผมเข้าใจว่ามีคนมา เอาแป้งมาลงไว้ไม่ใช่นะครับ เป็นใยแมงมุมครับ เป็นใยแมงมุมเพื่อนๆ เนี่ย เป็นใยแมงมุมนะครับมาทำไว้ อืมลองดูว่าเห็นเลขอะไรบ้าง ผมเห็นเป็นสี่นะข้างบนสี่ เนี่ยตัวนี้ครับเป็นสี่ ผมเห็นเป็นสี่นะครับด้านบนนะ แล้วตัวนี้ผมเห็นเป็นห้า สี่ห้านะครับ แล้วข้างล่างเนี่ยนะครับเนี่ยนี่ตรงนี้เป็นหก เป็นหกหกก็เป็นเก้าด้วยนี่หกกับเก้าอยู่ นี่เป็นหกแล้วก็เก้าเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันหกกับเก้าใกล้ๆกัน นี่เนาะ เห็นไหม สี่นะครับสี่ตัวนี้นี่ อันนี้แมงมุมนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แป้งเนาะเป็นสี่ เป็นห้า แล้วก็เป็นหกนะครับแล้วก็มีเก้าติดมาด้วยหกถ้าเป็นหกก็ต้องกลับเป็นเก้าด้วยสี่ห้าหกหรือสี่ห้าเก้านะนี่ตรงนี้ สี่ชัดเจนเหรอเพื่อนเลยเนาะ สี่ชัดนะครับสี่ชัดห้าชัดนะ สี่ห้าแล้วก็ ตัวล่างสุดนะครับ นี่ ไม่หกก็เก้าเนี่ยมันเป็นหกอยู่เป็นเป็นหกกับเก้าอยู่นะติดอยู่ สำหรับแม่ตะเคียนต้นสดองค์นี้เนาะ ขนลุกมากก็ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับแม่ตะเคียนที่อ่ะบางบอนนะครับอยู่หลังตลาดบางบอนเก่าอยู่นะครับ ครับสำหรับเลขของแม่ตะเคียนอ่าที่แม่ตะเคียนบางบอนนะวันนี้ได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพูดไปตรงนี้นะครับ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับบ่าวคนใหม่ คนส่องเลขแล้วก็มาดูอ่องนะครับขอท่านได้มี รับโชคนะครับ มีเงินใช้มีความสุขนะครับ ผมแล้วก็ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ผมพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับถ้าใครสนใจนะมาที่แม่ตะเคียนบางบอนก็มาได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับ อ่าแปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะสองโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเนาะมันมาได้ทุกวันนะครับผมก็อยู่ที่หลังตลาดบางบอนนะครับ ผมติดคลองนะครับผม ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ